สวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน ยายทวด เรื่องลี้ลับนี้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตผม ซึ่งมัน ทำให้ผมกลายเป็นคนที่กลัวผีเพิ่มขึ้น2 เท่าจากเดิม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านของญาติใกล้ตัวผม โดยเฉพาะกับยายทวด ซึ่งท่านมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับบางอย่าง ที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อผมเรียนอยู่ม.2 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ผมจะต้องไปพักที่บ้านปู่และย่า บ้านนี้เป็นบ้านที่ผมคุ้นเคยและรักมาก เพราะมีลูกพี่ลูกน้องหลายคน ที่ผมชอบเล่นด้วย เมื่อเราเจอกันในวันหยุด มันสนุกมาก บรรยากาศที่บ้านก็ดี บ้านปู่เป็นบ้าน2 ชั้น แบบเก่า มีพื้นที่บริเวณบ้าน ผมกับลูกพี่ลูกน้อง มักใช้วิ่งเล่นกัน แต่ในบ้านนี้ยังมีคนหนึ่ง ที่ผมไม่ค่อยได้เจอหน้านัก นั่นก็คือยายทวด ยายทวดอาศัยอยู่ในบ้านนี้เหมือนกัน แต่ท่านก็เป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยออกจากห้อง ปู่บอกว่าทวด ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หลังจากที่สูญเสียคนสำคัญในชีวิตไปหลายปี ท่านก็จะไม่ค่อยพูด หรือสนใจเรื่องราวรอบตัวมากนัก จึงมักจะอยู่ในห้องเงียบๆ ผมจำได้ว่าทวดดูผอมลงมากในช่วงนั้น หน้าตาดูเศร้าหมอง จนผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปทักทายท่านสักเท่าไหร่ ทุกครั้งที่ผมไปเยี่ยมบ้านนี้ ปู่มักจะบอกผมเสมอว่า ถ้าได้ยินเสียงดังจากบนหลังคา อย่าตกใจนะ มันคือเสียงของหนู ซึ่งบ้านปู่นี้ก็เป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่หนูชอบขึ้นไปทำรัง แต่ผมกลับรู้สึกว่าเสียงที่ได้ยิน มันแปลก ไม่เหมือนเสียงหนูปกติ มันเป็นเสียงหนักๆ ดังเหมือนมีคนเดิน หรือโยนของบางอย่างเสียมากกว่า ในคืนหนึ่งที่ผมไปนอนบ้านปู่ตามปกติ คืนนั้นผมรู้สึกหิวน้ำมาก เลยต้องตัดสินใจลงไปเอาน้ำดื่มในครัว ตู้เย็นที่บ้านปู่ ตั้งอยู่ตรงทางเดินหน้าห้องยายทวด ทำให้เวลาผมต้องลงไปเปิดตู้เย็น ผมจะต้องเดินผ่านหน้าห้องของทวดทุกครั้ง ความกลัวก็เริ่มเข้ามา ตั้งแต่เริ่มเดินออกจากห้อง เพราะบ้านนี้เงียบมากในเวลากลางคืน มีเพียงแสงไฟจากหลอดไฟเล็กๆ ส่องสว่างเพียงแค่นั้น พอผมเปิดตู้เย็นเพื่อหยิบน้ำ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที มันเป็นเหมือนเสียงคนร้องไห้ เสียงแหบๆ เบาๆ ที่ดังออกมาจากห้องยายทวด ผมพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่เสียงลมหรือจินตนาการไปเอง แต่ในตอนนั้นมันยากที่จะควบคุมความกลัวได้ ผมหันไปทางห้องทวด และเห็นท่านยืนอยู่ตรงนั้น ตรงหน้าห้อง มองมาที่ผมด้วยใบหน้านิ่ง ไม่มีคำพูดอะไรออกจากปากท่าน ผมตกใจมาก จนเผลอวิ่งขึ้นบันไดกลับห้องทันที ตอนนั้นรู้สึกกลัวสุดชีวิต พอถึงห้องผมรีบคุมโปง ไม่กล้าคิดหรือทำอะไรต่อ ใจเต้นแรงจนแทบจะทนไม่ไหว พอเช้าวันต่อมาโดยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมจึงไปถามลูกพี่ลูกน้องที่อยู่บ้านนี้ ว่าเคยเจออะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า พวกเขาบอกว่าไม่เคยเจออะไรผิดปกติ แต่พวกเขาเล่าว่า ยายทวด มักจะร้องไห้เป็นประจำ โดยเฉพาะตอนที่ทวดคิดถึงน้องของปู่ ซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็กๆ นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ย่าทวด ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้ามานานหลายปี นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้ว่าปู่เคยมีน้องอีกคน ตอนนั้นผมรู้สึกเศร้ามากครับ เพราะผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย จากปู่หรือคนในครอบครัว คืนนั้นผมกับลูกพี่ลูกน้องนอนด้วยกันเพื่อความอุ่นใจ แต่ถึงแม้จะนอนด้วยกัน ความกลัวก็ยังไม่จางหายไป และแล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ตอนกลางดึก ผมได้ยินเสียงจากบนหลังคาอีกครั้ง คราวนี้ผมกลัวมาก จนตื่นขึ้นมา ผมพยายามเรียกลูกพี่ลูกน้องที่นอนอยู่ข้างๆ แต่เขากลับหายไป พอมองไปรอบๆห้องก็ไม่เจอใคร ตอนนั้นคิดว่าลูกพี่ลูกน้องน่าจะลงไปข้างล่างเพื่อหาน้ำกิน แต่ทันใดนั้น ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ผมเรียกถามว่าใครอยู่หน้าห้อง แต่กลับไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นจากนอกห้อง ผมตัดสินใจไม่เปิดประตูและคุมโปงต่อจนเช้า วันถัดมา ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกพี่ลูกน้องฟัง และเขาก็บอกว่าคืนก่อนหน้านี้ เขาเห็นย่าทวดยืนร้องไห้อยู่ใต้ช่องบนเพดาน ซึ่งตรงกับที่ผมได้ยินเสียงเหมือนกัน มันทำให้ผมยิ่งสงสัยว่า มีบางอย่างที่ปู่และย่ากำลังปิดบังอยู่แน่ๆ มีคืนหนึ่ง ผมต้องไปเอาข้าวให้ย่าทวด ตามคำสั่งของย่า ย่าไม่ได้บอกอะไรมาก แค่ให้เอาข้าวไปให้เท่านั้น แต่พอผมเข้าไปในห้องย่าทวด ผมเห็นท่านนั่งบนที่นอน ท่าทางเหมือนกำลังกอดรูปอะไรบางอย่างเอาไว้ ผมรู้สึกกลัวแปลกๆ แต่ก็พยายามเดินเอาอาหารไปให้ท่าน ผมบอกท่านว่า เอาข้าวมาให้ครับ แต่ท่านไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่วางรูปลงบนเตียง และจ้องมาที่ผมด้วยสายตานิ่ง ผมรู้สึกเย็นวาบและกลัวขึ้นมาทันที ท่านพูดขึ้นมาเบาๆว่า ทำใจได้แล้วนะหนู เสียงของท่านแหบแห้ง และฟังดูเศร้ามาก ผมยืนงงอยู่สักพัก และตอบกลับไปว่า ทำใจเรื่องอะไรครับ แต่ท่านก็ไม่ตอบ กลับนั่งนิ่ง ผมเลยรีบวางอาหารและเดินออกจากห้องทันที คืนนั้นผมยังคงไม่หายไปจากความรู้สึกหวาดกลัว เรื่องที่ย่าทวดพูดกับผมมันยังติดอยู่ในใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น กลับทำให้ผมขนลุกยิ่งกว่าเดิม ขณะที่ผมกำลังนอนอยู่กับลูกพี่ลูกน้องอย่างปกติ เสียงจากใต้หลังคาดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ มันดังชัดเจนกว่าครั้งก่อน เหมือนมีบางอย่างวิ่งวนอยู่บนหลังคา ผมพยายามจะปลุกลูกพี่ลูกน้อง เพื่อขอให้ไปนอนห้องอื่น แต่พอมองไปที่เตียงของเขา ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู เพราะคิดว่าลูกพี่ลูกน้องอาจลงไปหาอะไรกินข้างล่าง แต่สิ่งที่ผมเจอ กลับเป็นภาพของย่าทวด ที่ยืนอยู่ตรงบันได กำลังมองขึ้นไปบนเพดานด้วยสายตาว่างเปล่า ผมรีบถอยหลังกลับเข้าไปในห้องด้วยความกลัว ไม่นานหลังจากนั้น มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมกลัวมากไม่กล้าเปิดประตู เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเสียงหัวเราะของเด็กแทรกขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ฟังดูน่าขนลุก และยิ่งทำให้ผมหวาดกลัวหนักขึ้น ผมไม่กล้าเปิดประตูไม่กล้าลุกไปไหน ได้แต่คุมโปงนอนต่อจนถึงเช้า วันถัดมา ผมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกพี่ลูกน้องฟัง แต่เขากลับทำหน้าเฉยๆ เหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา เขาบอกผมว่า ทวดคงคิดถึงลูกของทวดที่ตายไปตั้งแต่เด็กๆผมเลยสับสนว่า ทำไมไม่มีใครดูตกใจ หรือสนใจในสิ่งที่ผมเล่า ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีอะไรที่ทุกคนปกปิดผมอยู่ พอผมไปถามปู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ปู่ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ทวดเคยสูญเสียลูกชายไปตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ท่าน กลายเป็นคนซึมเศร้าและเก็บตัวมาตลอด แต่นั่นก็ยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ผมยังคงรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังไม่ได้ถูกบอกให้ผมรู้ หลังจากได้รับคำตอบจากปู่ ผมเริ่มพยายามหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ และสิ่งที่ผมเจอ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ทำให้ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่ความเสียใจ หรือความโศกเศร้าจากการสูญเสียคนในครอบครัว แต่มัน อาจจะมีบางอย่างมากกว่านั้น ที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในบ้านหลังนี้ ในตอนต่อไปผมจะเล่าให้ทุกท่านฟัง ถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ผม เริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ว่าบ้านนี้ซ่อนความลับอะไรเอาไว้ และเสียงแปลกๆที่ได้ยินจากใต้หลังคามันคืออะไรกันแน่ ขอบคุณที่ติดตามฟัง และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ